Hello สวัสดีนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือดารารับเชิญของเรา เย้ พี่ปีเอ อ่ะ ก็วันนี้นะคะ แพรจะมาสัมภาษณ์ผู้ป่วยคนที่เคยเป็นโรคมะเร็งเต้านมมาก่อน แล้วเขาเนี่ยเป็นระยะที่ 3 แล้วนะคะ แพรก็จะสัมภาษณ์เขานะคะว่าวิธีการรักษาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง และใช้เวลาการรักษานานมากน้อยแค่ไหน แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ แต่ณตอนเนี้ยเขารักษาหายแล้ว แถมยังสวยเช้งกว่าเดิมอีก งั้นเรามาพบกับเขากันเลยดีกว่า ปะ สวัสดีนะคะหม่าม้า วันนี้แพรก็อยู่กับหม่าม้าของแพรแล้วนะคะ ก็หม่าม้าแพรอย่างที่เล่าไปตอนต้นคลิปเนาะว่าหม่าม้าแพรเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ เคยเป็นสิ เคยเป็นมะเร็งเต้านม ตอนนี้หม่าม้ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนี้รู้สึกสบายดีแล้วค่ะ
คำถามแรกที่แพรจะถามหม่าม้านะคะหม่าม้ารู้ได้ยังไงคะว่าหม่าม้าเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
จริงๆแล้ว หม่าม้ารู้เพราะว่า หม่าม้าอาบน้ำแล้วหม่าม้าคลำบริเวณนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันมีอะไรเหมือนเป็นก้อนอะไรที่ผิดปกติขึ้นมาก็เลยทำให้รู้ซึ่งจริงๆอยากจะบอกผู้หญิงทุกคนว่ามันเป็นวิธีที่ผิดนะมันเป็นแล้วเราค่อยมาตรวจจริงๆแล้วมันมีวิธีการสำหรับผู้หญิงทุกๆคนนะคะว่าเราควรจะมีการ check up ในทุกๆปีว่าร่างกายเราเป็นยังไงแบบไหนนะคะ
คือต้องเล่านิดนึงเนาะว่าหมอม้าแพรเนี่ย ไม่เคยไปหาหมอเลย ไม่เคยไปตรวจสุขภาพประจำปีเลย แล้วพอมาเจอเนี้ยก็เลยถึงไปตรวจ
ใช่ค่ะคราวนี้พอหม่าม้ารู้ว่าเราเป็น สิ่งแรกเลยก็ปรึกษาน้องคนหนึ่งนะคะน้องคนนี้เป็นกัลยาณมิตรเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช น้องเขาก็น่ารักมากเลยเขาก็เป็นคนแนะนำหาคุณหมอให้ว่าควรจะเป็นพบคุณหมอท่านใดที่โรงพยาบาลนะคะซึ่งคุณหมอท่านนี้ก็เป็นศัลยแพทย์แล้วยัง เป็นคุณหมอที่ไปเรียนต่อเฉพาะทางด้านมะเร็งเต้านมโดยเฉพาะเลยค่ะ
แล้วหมอม้ามีแบบเหมือนไปตรวจ second opinion อะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อก่อนที่จะไป Second Opinion ใช่ไหมคะพอหมอม้าทราบว่าเป็นหมอม้าก็ไปพบคุณหมอท่านนี้ก่อน ซึ่งคุณหมอก็ตรวจโดยเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็ บอกว่าเราจะต้องทำการ biopsy
Biopsy
ค่ะแล้วก็อัลตราซาวด์พร้อมกับ biopsy ซึ่งการ biopsy นี่คือหมายถึงการที่เรา
เจาะเอา
เจาะเอาชิ้นเนื้อ
เจาะดูดชิ้นเนื้อขึ้นมาจากเข็ม่นะคะ
ใช เพื่อไปส่งแลบแล้วก็ทำการตรวจนะคะแต่ก่อนที่ผลแลบจะออกเนี่ยค่ะก็ได้ไปพบกับคุณหมอแล้วคุณหมอคือท่านด้วยความที่ว่าคุณหมอท่านเป็นคนที่เรียนมาเฉพาะทางแล้วก็ค่อนข้างจะชำนาญทางด้านนี้ คุณหมอก็บอกว่าไอ้ก้อนเนื้อที่เห็นในการที่เราอัลตราซาวด์เนี่ยนะคะมันเป็นลักษณะก้อนเนื้อที่รูปทรงที่ผิดปกติซึ่งคุณหมอก็ห่วงมันไม่น่าจะดีนะสำหรับเราค่ะ
ปกติถ้าชิ้นเนื้อที่มันเป็นแบบเหมือนไม่ได้เป็นชิ้นเนื้อร้ายเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงกลมๆธรรมดานะคะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนขรุขระอะ
ค่ะ ผิดรูปผิดรูปผิดร่างไปนะคะ
ผิดปกตินั่นแหละ คุณหมอเขาก็เลยตีความว่าน่าจะเป็นมะเร็งเต้านม
คุณหมอก็ยังไม่ได้ฟันธงขนาดนั้นนะคะโดยจรรยาแพทย์คุณหมอจะไม่พูดออกไปแบบนั้นแต่คุณหมอก็
บอกว่าเปอร์เซ็นต์
มีลักษณะที่มีอาการว่าเป็นห่วงพอคุณหมอแสดงอาการอย่างนั้นถามว่าเรารู้สึกยังไงใช่ไหมคะผู้หญิงหลายคนที่หมอมาเคยได้คุยดีกว่านะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นรุ่นน้องที่เขาเจอแบบนี้บางคนเขาก็รู้สึกเครียดแล้วก็สติแตกแต่คราวนี้ในความรู้สึกของหมอมาส่วนตัวเนี่ยมาก็โชคดีว่าหมอมา control สติได้ค่อนข้างมากก็เลยอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่เราควรมีคือเราควรมีสติ อันนี้ต้องแพรถามหมอมาเรื่อง second opinion ใช่ไหมลูก
ใช่ใช่
ผลออกมาเนี่ยสรุปแล้วคือมันใช่
เป็น
สิ่งที่เราควรจะต้องมี second opinion ค่ะ คือต่อให้เราเชื่อมั่นคุณหมอแค่ไหนเราก็ควรมีการ second opinion อีกครั้งหนึ่งหมอมาก็เลยไป second opinion ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ขั้นตอนของรามากับมหาราชนี้มีการรักษาที่มันเหมือนกันไหมคะ
ซึ่ง process มันจะเหมือนกันเลยค่ะกับที่มหาราช
ก็เลยสรุปเลือกที่โรงพยาบาลมหาราชนะคะเพราะว่าก็ หนึ่งก็คือเราอยู่โคราชอยู่แล้วใกล้บ้านด้วยไม่ต้องเดินทาง
อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราคิดได้ก็คือว่าโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ แล้วก็มีคุณหมอเก่งๆเป็นอาจารย์หมอหลายๆท่าน
ที่การรักษาเนี่ยขั้นตอนมันจะเป็นยังไงบ้างคะหม่าม้า
process ของทางมหาราชนะคะที่ได้ปรึกษาทางคุณหมอก็คือขั้นตอนแรกของคุณหมอคือคุณหมอให้ผ่าตัด
อือฮึ
ต่อมาให้คีโม
แล้วก็จะเป็น
หลังจากให้คีโมฉายรังสีเสร็จพอเช็คแล้วว่าเป็นเนื้อร้ายประเภทไหนอะไรยังไงเราสามารถให้ยาต้านฮอร์โมนได้ไหมขั้นตอนแรกก่อนนะคะว่าเรื่องผ่าตัด
ฉายรังสี
อันนี้วิธีการผ่าตัดโดยทั่วๆไปคงทราบใช่ไหมคะส่วนใหญ่คุณหมอมักจะให้ ตัดทิ้ง
ตัดเต้านมทิ้งทั้งเต้าเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สามารถค่อนข้างอยู่นะว่าจะปลอดภัยกับคนไข้โดยที่ว่าจะไม่มาเป็นอีกข้างหนึ่งแต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้ตัดทิ้งแล้วบางคนก็เป็นอีกข้างหนึ่งนะคะไม่ได้การันตี 100% นะคะ
อืม
ทีนี้แต่ตัวหมอม้าก็ปรึกษาทางคุณหมอมหาราชค่ะว่าหมอม้าขอผ่าตัดแบบสงวนเต้าจะได้ไหม ค่ะซึ่งคุณหมอให้คำตอบที่ค่อนข้างประทับใจตรงที่คุณหมอบอกว่าการรักษาของแพทย์ไม่ใช่รักษาเพียงแค่ทางกายอย่างเดียวสิ่งที่คุณหมอต้องรักษาก็คือรักษาทางจิตใจของผู้ป่วยด้วยอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
วิธีการผ่าตัดแบบสงวนเต้านี้ก็คือเขาจะผ่าปุ๊บแล้วเขาจะคว้านเนื้อร้ายออกทางเต้านมอะค่ะ และเขาก็จะนำกล้ามเนื้อที่หลังมาใส่แทนนะคะ
ซึ่งอันนี้หมอมาไม่ทราบว่าวิธีการของคุณหมอท่านอื่นหรือโรงพยาบาลอื่นทำแบบไหนนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยนะคะ ทางพยาบาลเขาก็จะรีเช็คก่อนว่าเราอะชื่อนี้นามสกุลนี้ถูกต้องไหม แล้วเราอะมาทำอะไรผ่าตัดตรงไหน เพื่อเป็นการรีเช็คว่า ทางโรงพยาบาลไม่ได้ผ่าผิดคนไม่ได้ผ่าผิดตำแหน่งนะคะ พอเข้าไปในห้องผ่าตัดเนี่ย พยาบาลก็อธิบายเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะทำอะไรจะ ให้ยาแล้วต้องมีสอดเครื่องช่วยหายใจเข้าไปยังไงนะคะ ก็จะบอกเราหมด แต่พอพยาบาลเดินยาก็ไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ หลับมาตื่นอีกทีหนึ่งตอนเย็นเลยที่ เขามาเขย่าตัว คนไข้คะคนไข้คะตื่นตื่น อันนั้นแหละค่ะเรารู้ตัวละ นะคะผ่าตัดอาจจะใช้เวลาประมาณสัก3ชั่วโมง แต่เขาจะต้องให้เราสังเกตอาการก่อนที่ห้องสังเกตอาการนะคะ
อยู่ในห้องพัก
ซึ่งจะกลับไปที่ห้องพักของเราได้ค่ะ
ก็จะต่างจากของแพรนะคะ ที่ ผ่าแค่ประมาณ2ชั่วโมง แล้วประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งอยู่ห้องพักสังเกตอาการ แล้วก็กลับห้องได้เลย
หมอมาเนี่ยผ่าตัดประมาณธันวาคมปี 2561 แล้วพอเดือนมกราคมเลยนะคะ คุณหมอก็จะให้คีโมต่อเนื่องเลยค่ะ คุณหมอบอกว่าให้คีโมทั้งหมด 8 ครั้ง
8 ครั้ง
8ครั้ง ถามว่าโอ้ฟังแล้วก็ตกใจมากเลยโอ้คุณหมอคะน้อยกว่านี้ไม่ได้เหรอคะ การที่เราจะให้คีโมได้เนี่ยก็คือจะห่างกันประมาณ3วีคแต่มีเงื่อนไข ผลเลือดต้องผ่านตามเกณฑ์ที่คุณหมอบอกนะคะ
ถ้าไม่ผ่านก็ไม่สามารถให้ได้
ใช่ก็จะต้องเลื่อนออกไป จะขอแนะนำทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดฟังอยู่ก็คือผลเลือดนี่เป็นเรื่องอะไรที่สำคัญ สิ่งที่เราควรดูแลตรงนั้นก็คือเรื่องอาหารการกิน ต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือการพักผ่อนนอนหลับ เราต้องนอนหลับให้เพียงพอ แล้วการนอนหลับของเราไม่ใช่มองว่าเฮ้ยคุณนอนวันละ8ชั่วโมงเนี่ยโอ้ยฉันนอนสักตีหนึ่งฉันตื่นสายหน่อยจริงๆแล้วไม่ถูกต้องนะคะ เราควรจะนอนแต่หัวค่ำ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มควรจะนอนได้แล้วนะคะ เพราะว่าการนอนเนี่ยจะเป็นผลที่ทำให้ค่าเลือดของเราออกมาดีเลยล่ะค่ะ
แล้วหลังจากคีโมเสร็จปุ๊บเนี่ยหม่าม้าก็ต้องไปฉายแสงต่อ
ฉายรังสีใช่ค่ะ
ฉายรังแสงเอ้ยฉายรังสีทุย <laughs> ฉายรังสีต่อ
หม่ะม๊าให้คีโมครบ8 ครั้งโชคดีของหม่ะม๊านะลูกที่ว่าหม่ะม๊าไม่เคยไม่ผ่านเรื่องผลเลือด
8 ครั้ง แต่ก็แพ้
มีแค่บุดหวิด แบบ เกือบจะไม่ผ่านละแต่ก็ผ่านมาได้แต่อาการแพ้มีมากไหมส่วนใหญ่แล้วการให้คีโมทุกคนนะคะจะมีอาการแพ้นั่นก็คือการคลื่นไส้บางคนอาเจียนนะคะอันเนี้ยเราก็ทานอาหารไม่ค่อยได้มันจะค่อนข้างทรมานนิดนึงนะคะ ก็จะฝากบอกว่าเราต้องอดทนแล้วเราก็จะผ่านพ้นจุดนั้นไปได้
แต่ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือผมก็จะร่วงด้วย
ใช่ต
นี่คือผมใหม่
้องทำใจนิดนึงหญิงทุกคนมักจะสิ่งที่จะรับไม่ค่อยได้คือการที่เราผมร่วงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันร่วงแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ได้ค่ะเราก็แค่ผ่านพ้นช่วงนั้นไปพอเราให้คีโมเสร็จจบครบคอร์สเนี่ย แล้วก็ผมก็จะค่อยๆขึ้นมานะคะไม่ต้องกังวล
แล้วพอหม่าม้าตอนฉายรังสีเนี่ยหม่าม้าฉายทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ16 ครั้ง
16 ครั้งค่ะคือการฉายรังสีเนี่ยนะคะคุณหมอที่ผ่าตัดกับคุณหมอที่ให้คีโมเผอิญเป็นคุณหมอท่านเดียวกันเพราะคุณหมอมาเรียนมาเฉพาะทางแต่การฉายรังสีคุณหมอจะต้องทำเรื่องส่งตัวไปที่คุณหมอฉายรังสีโดยเฉพาะซึ่งก่อนที่เราจะฉายรังสีคุณหมอก็จะมีการ ดูว่าต้องตีเส้นต้องอะไรยังไงแล้วก็พิเคราะห์ดูฉายรังสีนะฉายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เว้นเสาร์อาทิตย์เข้าไปในห้องฉายรังสีก็ไม่น่าจะเกิน 10-15 นาทีแต่ที่จะ process ที่จะนานคือรอคิว
เพราะคนก็จะไปกันเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่มาม่าเลือกคิวเช้าเลย
เช้ามากอ่ะ
มาไปตั้งแต่6 โมงเสร็จ6 โมงเช้า
ใช่เพราะว่าแพรก็ต้องตื่นตั้งแต่เช้าเหมือนกันพอพาม้าไป
ใช่ค่ะแต่มาม่าไม่แพ้ตอนที่ฉายรังสีค่ะ
แต่มาม่าไม่แพ้ แล้วระหว่างตอนที่ช่วงมาม่ารักษาอยู่เนี่ยค่ะมาม่าแบบเหมือนมีทานอาหารยังไงบ้างมีทานอาหารเสริมอะไรบ้างไหมคะ
ตัวหม่ะม้า ไม่ส่วนใหญ่ทานแค่วิตามินซี
อือหือ
นะคะวิตามินซีก็สรรพคุณเราจะทราบอยู่แล้วเวลาก่อนที่เราจะให้คีโมเนี่ยคือเราเจาะเลือดแล้วได้ผลเลือดแล้วก่อนที่จะไปพบคุณหมอเนี่ยเราจะต้องไปที่ห้องเป็นเภสัชกรค่ะก็จะแนะนำเราว่าเป็นยังไงแบบไหนทานอาหารยังไงการพักผ่อนยังไงอะไรซึ่งเขาจะแนะนำซึ่งเราสงสัยอะไรถามเลยค่ะ ถามได้หมดเลยแล้วเขาก็จะบอกว่าอาหารทานได้หมดเลยค่ะบางคนบอกว่าห้ามงดเนื้อสัตว์
ห้ามทานเนื้อไก่
ไม่ใช่ค่ะทางเนี้ยเขาก็ให้เราทานได้เลยคนไข้อยากกินอะไรคิดว่าทานได้ทานเลยแต่จริงๆก็ยังเน้นอยู่ก็คือไข่
ไข่ใช่
นี่แหละค่ะไข่ขาวนะคะถ้าทานได้ทานเลยเพราะว่าไข่มันก็มีโปรตีนนะคะมันก็จะช่วยได้ ค่ะเพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลจะไม่ค่อย
เน้นให้อาหารเสริมไม่ต้อง
จะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นอะไรไม่เป็นไรค่ะเพราะตัวหม่าม้าก็ไม่ได้กินอาหารเสริมอะไรก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะคะ
มาก็ชอบกินน้ำผักปั่นด้วยนะคะ
ก็ทาน น้ำผักใช่ค่ะก็ทานได้
เออ อันเนี้ยคือมีหลายคนเขาก็ห้ามเหมือนกันว่าห้ามกินน้ำห้ามผักห้ามกินผักที่มันเป็นผักสด
ผักสด
อะไรอย่างเงี้ยห้ามกินเนื้อไก่แต่คือหม่าม่าก็กินหมดเลยนะคะทุกอย่าง
ใช่ ใช่แต่ว่าเรื่องผักสดเข้าใจบางคนเขากลัวว่าผักมันไม่สะอาดหรือมันล้างไม่สะอาดหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่อยากให้เราทานแต่คราวนี้ผักที่หม่ะม๊าทานน้ำผักปั่นเนี่ยก็จะให้แม่บ้านที่บ้านเนี่ยค่ะเขาจะล้างค่อนข้างสะอาด เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มั่นใจและปลอดภัย
หลังจากที่หม่าม้ารักษาเสร็จแล้วค่ะ3ขั้นตอนก็คือมีผ่าตัดคีโมฉายแสงแล้วหลังจากนี้คือคุณหมอให้หม่าม้าแบบเหมือนทานยาอะไรบ้างไหมคะ
ใช่คือ อย่างที่บอกนะคะว่าพอเราผ่าตัดเนี่ยคุณหมอจะต้องเอาชิ้นเนื้อออกไปถูกไหมคะซึ่งพอเราเอาชิ้นเนื้อตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะไปดูว่ามะเร็งที่เราเป็นเนี่ยเป็นระยะที่เท่าไหร่ เป็นมะเร็งพันธุ์อะไร แล้วตรงเนี้ยเราสามารถทานยาต้านฮอร์โมนได้หรือเปล่าซึ่งหม่ะม๊าโชคดีมากที่เป็นคุณหมอบอกว่าก็เป็นระยะ 2-3 นะคะอย่างที่คุณหมอคาดการณ์ตอนแรกเลยคุณหมอก็บอกประมาณนี้นะคะ
ปิ่มไปทาง 3 ปิ่มไปทาง3 เพราะว่าหม่าม้ามีลามไปยังต่อมน้ำเหลืองด้วย
อันที่ 2 อ๋อใช่ใช่มันก็จะมีคุณหมอก็จะเวลาผ่าตัดก็จะต้องเลาะไอ้พวกต่อมน้ำเหลืองพวกนี้ออกไปเพื่อป้องกันนะคะ อ่ะเมื่อกี้เราพูดกันว่า เป็นมะเร็งขั้นที่เท่าไหร่ก็คือ 2-3 เป็นมะเร็งพันธุ์อะไรคุณหมอก็จะบอกว่ามะเร็งมันมีหลายพันธุ์มันจะมีพันธุ์ที่ไม่ดุหรือแล้วก็ถึงพันธุ์ที่ดุมากคราวนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยของหมอบอกว่า1,200อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้ดุส่วนอันสุดท้ายก็คือเราสามารถทานยาต้านฮอร์โมนได้หลังจากที่เรา
ใช่ 2 ถึง 3 ปิ่มไปทาง 3
รักษาครบแล้วก็คือการทานยาต้านฮอร์โมนเนี่ยมันก็เป็นการเหมือน control ให้สภาพฮอร์โมนเราอะอยู่ใน balance ในสภาพที่ค่อนข้างสมดุลเป็นการป้องกันได้ด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วการทานยาฮอร์โมนก็ทานแค่วันละ1เม็ด แต่ต้องทานทุกวัน
5 ปี
5 ปีค่ะแล้วระหว่างนั้นเราก็ follow up กับคุณหมอไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วตอนที่หม่าม้าทานยาต้านฮอร์โมนเนี่ยค่ะหม่าม้ามีอาการแพ้หรืออะไรบ้างไหม
ไม่มีอะไรเลยโอเคมากแต่มันจะมีประเด็นหนึ่งที่คุณหมอบอกว่ามันจะทำให้กระดูกเราอะน่าจะกระดูกเปราะหรือกระดูกพรุนอันนี้หม่ะม๊าไม่ชัวร์นะคะคุณหมอก็เลยจะต้องให้เราทานแคลเซียมควบคู่ไปด้วย นะคะ
หม่าม้ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมคะแล้วก็โรคประจำตัวเนี้ยมันมีแบบผลต่อการรักษายังไงบ้างไหมคะ
หม่ะม๊าเป็นโรคประจำตัวก็คือเป็นเบาหวานค่ะเป็นเบาหวานชนิดที่2ก็คือเป็นทางกรรมพันธุ์เพราะว่าคุณพ่อเป็นเบาหวานก็ไม่มีผลอะไรเพียงแต่ว่าก่อนผ่าตัดที่ต้อง control น้ำตาลให้อยู่ในระดับที่ไม่อันตรายก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการรักษามะเร็งนะคะก็ปรึกษาคุณหมอได้ทุกเรื่องค่ะ
แล้วตอนนี้หม่าม้ารู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่หม่าม้าเนี่ยรักษาหายแล้ว
หม่ะม๊าก็รู้สึกปกติทั่วไปแล้วสิ่งที่หม่ะม๊า เตือนใจตัวเองนะคะชอบคำพูดหนึ่งที่บอกว่า สิ่งไหนเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ ถูกไหมคะบางคนบอกว่าเป็นมะเร็งอ่ะเธอจะบอกว่าดีเสมอหรอมันใช่ไหมอ่ะเราก็ต้องมองหา สิ่งที่ดีๆบนความโชคร้ายให้เจออย่างโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยสิ่งที่เจอนะคะเราเจออะไร เราเจอ คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรทุกคนเขามีความห่วงใยเราทำให้เรารู้สึกว่า เราซาบซึ้งนั่นแหละค่ะคือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นบนสิ่งที่ไม่ดี เพียงแต่ว่าเราจะหามันเจอหรือเปล่า นะคะ แล้วก็อยากเน้นย้ำแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะว่าการเป็นมะเร็งเนี่ยนะคะ มันก็สามารถรักษาหายได้ แต่สิ่งที่เราจะต้องมีคือมีสติ มีกำลังใจที่เข้มแข็ง แล้วเราก็มองว่าสิ่งไหนเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอค่ะ หามันให้เจอนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย
ก็อันนี้หม่ะม๊าเขาก็ฝากกำลังใจถึงทุกคนที่กำลังเผชิญกับโรคร้ายนี้อยู่นะคะ ก็สู้ๆค่ะ <laughs> ก็ยังไงวันนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
รบกวนช่วยกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ ยังไงวันนี้แพรกับหม่ะม๊าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย